J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันกับครูนัทอีกแล้วค่ะสำหรับในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะสำหรับในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ของเรานะคะ เด็กๆในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะต่อนะคะมาจากเนื้อหาของสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราจบในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ เลียนแบบสิ่งต่างๆ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งต่างๆเนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเภทคะ อ่ะ จะมีทั้งหมดสี่ประเภทนั่นเองนะคะ อ่ะ ประเภทแรกนะคะ ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเลียนแบบธรรมชาติเนาะ ส่วนประเภทที่สองนะคะ จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบคน ส่วนประเภทที่สามเนี่ย จะเป็นการเคลื่อนไหวนะคะ ร่างกายเลียนแบบสัตว์ ส่วนประเภทที่สี่นะคะ ประเภทสุดท้ายก็จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ เลียนแบบสิ่งของนั่นเองนะคะ ซึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบต่างๆเนี่ย พวกเรานะคะได้เรียนการจบไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะอ่ะนักเรียนคะสำหรับในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนี้นะคะอ่ะในเรื่องของการเคลื่อนไหวพื้นฐานเนี่ยก็จะเหลืออีกหนึ่งหัวข้อนะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายเลยนะคะ ของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนี้ นั่นก็คือเรื่องของการแสดงประกอบเพลงที่เกี่ยวกับธรรมชาติและสัตว์นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นในหัวข้อนี้กัน อ่ะนักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเตรียมหนังสือนะคะ วิชาศิลปะขึ้นมาเลยลูก จำได้ไหมคะ หนังสือวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ จะใช้เล่มเดียวกับวิชาศิลปะเลย แล้วก็หยิบเล่มแบบฝึกหัดนะคะ ที่เป็นรูปหัวโขนหนุมานขึ้นมาด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลงแบบฝึกหัดนะคะ อีกประมาณสามหน้าสุดท้ายนะคะ อ่ะใครเตรียมหนังสือขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะ อ่ะเปิดไปได้เลย หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะ มีเลขหนึ่ง เลขสาม แล้วก็เลขเก้าไทยนะคะ สำหรับในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าของนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อเดียวกับที่คุณครูโชว์บนหน้าจอในตอนนี้เลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการแสดงประกอบเพลงที่เกี่ยวกับธรรมชาติและสัตว์นั่นเองอ่ะก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักความหมายนะคะ ว่าการแสดงประกอบเพลงที่เกี่ยวกับธรรมชาติและสัตว์เนี่ย มันคือการเคลื่อนไหวร่างกายในรูปแบบใดนะคะ อ่ะเขาบอกว่าการแสดงประกอบเพลงนะคะ ที่เกี่ยวกับธรรมชาติและสัตว์เนี่ย จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ซึ่งประกอบกับบทเพลงนั่นเองนะคะ ซึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบบทเพลงเนี่ย ก็จะเป็นการฝึกทักษะนะคะ ในด้านจินตนาการแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะคะอ่ะเมื่อเรา เคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ประกอบกับบทเพลงแล้วเนี่ยก็จะทำให้พวกเรานะคะเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถสร้างสรรค์นะคะเด็กๆหรือว่าคิดท่าทางต่างๆนะคะ เพื่อใช้ในการประกอบเพลงได้นะคะ แต่ว่าเด็กๆต้องสังเกตด้วยนะคะว่าท่าทางใดเนี่ย อ่ะมันถึงจะเหมาะกับบทเพลงนะคะ หรือว่าเนื้อหาของเพลง รวมไปถึงความหมายของบทเพลงเพลงนั้นด้วยนะคะ เช่นเพลงที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติเด็กๆก็จะต้องอ่ะคิดค้นท่าทางนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติต่างๆ ซึ่งท่าทางการเลียนแบบนะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบธรรมชาติเนี่ย พวกเราก็ได้อ่ะเรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นท่าลมพัดนะคะ ท่าพายุ หรือว่าท่าฝนตกต่างๆนะคะ อันนี้เด็กๆสามารถนำไปคิดสร้างสรรค์นะคะ ทำท่าทางประกอบกับบทเพลงบทเพลงนั้นได้เลย หรือว่าถ้าบทเพลงไหนนะคะ เกี่ยวข้องกับสัตว์เนี่ย เด็กๆก็สามารถอาจจินตนาการท่าทางนะคะ หรือว่าสร้างสรรค์ท่าทางนะคะ ที่เกี่ยวกับบทเพลงเพลงนั้น เช่นเพลงช้างนะคะคุณนายกตัวอย่างเพลงช้างเนาะ เพลงช้างเนี่ยเป็นเพลงที่เราเคยได้ยินนะคะ มาตั้งแต่เล็กนะคะ จนกระทั่งโตเลยอ่ะท่าทางช้างนะคะ เด็กๆก็สามารถสร้างสรรค์ท่าทางการเลียนแบบนะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายของช้างนะคะ มาประกอบในบทเพลงนี้ได้ นอกเหนือจากเพลงช้างนะคะ ก็ยังมีบทเพลงอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ อันนี้เราไม่จำเป็นจะต้องไปยึดท่าทางนะคะ การประกอบเพลงของเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถคิดสร้างสรรค์นะคะ หรือว่าจินตนาการท่าทางของเราออกมาเองได้นะคะ อ่ะอันนี้ก็คือความหมายของการแสดงประกอบเพลงที่เกี่ยวกับธรรมชาติและสัตว์นั่นเองนะคะอ่ะต่อไปนะคะเด็กๆเราจะมาดูตัวอย่างเพลงนะคะ ที่ใช้การประกอบการแสดงเกี่ยวกับธรรมชาติอ่ะเราจะไปทีละหัวข้อนะ เราจะมาดูตัวอย่างนะคะ เพลงที่ใช้ประกอบการแสดง ซึ่งเพลงที่คุณนายกตัวอย่างมานะคะ ก็จะเป็นเพลงที่เกี่ยวข้องนะคะ กับธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น อ่ะพวก พืชนะคะ เด็กๆ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ นั่นเองนะคะ ซึ่งเพลงแรกเลยนะคะ เป็นเพลงกอไผ่นะคะอ่ะซึ่งเพลงนี้บางคนอาจจะเคยได้ยินแล้ว หรือว่าบางคนอาจจะ ยังไม่เคยได้ยินนะคะ สำหรับเพลงกอไผ่เนี่ยก็จะเป็นเพลงนะคะที่มีเนื้อเพลงสั้นๆนะคะ เด็กๆ ซึ่งเราเนี่ยสามารถอาจจำเนื้อเพลงนะคะได้ง่ายเนาะซึ่งเนื้อร้องนะคะก็จะเป็นเนื้อร้อง อ่ะของร้อยแก้วรักไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งทำนองเพลงนี้นะคะเด็กๆก็จะมาจากคุณแมนรัตน์นะคะศรีกรานนท์นั่นเองอ่ะเรามาดูนะคะเรามาดูเนื้อเพลงกอไผ่กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตไม่ร้องเป็นเนื้อเพลงเนาะ ขออนุญาตเป็นอ่านเนื้อเพลงนะคะ ให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยสามารถนะคะไป search เนื้อเพลงนะคะใน YouTube เนี่ยฟังได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณแนทสอนออนไลน์นะคะ คุณแนทไม่สามารถอ่าเปิดเนื้อเพลงนะคะ ในการเรียนการสอนได้เนื่องเนื่องจากว่าอ่าเนื้อเพลงบางเพลงเนี่ยมันก็อาจจะติดลิขสิทธิ์นะคะ เด็กๆเด็กๆสามารถไป search หาฟังเองได้เลยนะคะ สำหรับเนื้อเพลงกอไผ่นะคะ เขามีเนื้อเพลงว่ากอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็นนะคะ อ่ะเนื้อเพลงของเขานะคะ นักเรียนก็จะมีลักษณะเป็นคำคล้องจองใช่ไหมคะอ่ะซึ่งจะเป็นคำที่เราสามารถจดจำได้ง่ายนะคะ แล้วก็เนื้อเพลงเนี่ยมีแค่สองบรรทัดนะคะ หรือว่าเป็นสี่วรรคนั่นเองนะคะ เด็กๆ ข้างหน้าเนี่ยเราจะเรียกเป็นวรรคแรกนะคะ ข้างหลังเราจะเรียกเป็นวรรคที่สองนั่นเองอ่ะคุณครูอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะกอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดด ร่มลมเย็นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะ เนื้อเพลงกอไผ่ ซึ่งเวลาที่เด็กไปฟังเพลงนี้แล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถคิดท่าทางนะคะ ประกอบกับเพลงได้เลย เช่นลักษณะของต้นไผ่มันจะเป็นลักษณะยังไงลูก เอ็นไหวใช่ไหมคะ เอ็นไหวตามลมดังนั้นเนี่ย เวลาที่เด็กๆคิดท่าทางนะคะ เด็กๆก็จะมีการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ โดยการใช้มือ แล้วก็ร่างกายเนี่ยเคลื่อนไหวแบบเอ็นนะคะ คล้ายๆกับลมพัดใช่ไหมคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าพวกเราเนี่ยจะคิดสร้างสรรค์ท่าทางนะคะ ในการประกอบเพลงอย่างไร ต่อมานะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะ เพลงที่ใช้ประกอบการแสดงเกี่ยวกับสัตว์นะคะอ่ะมาดูกัน เช่นเพลงนี้นะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างไปนะคะ เมื่อ อ่ะต้นชั่วโมงตะกี้ใช่ไหมลูก ก็จะเป็นเพลงช้างนั่นเองนะคะ ซึ่งเพลงช้างเนี่ยเป็นเพลงที่พวกเราทุกคนนะคะ ร้องได้อย่างแน่นอน ซึ่งเป็นเพลงที่พวกเราเนี่ยฝึกร้องมาตั้งแต่ชั้นอนุบาลแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งบางคนก็สามารถทำท่าทางประกอบเพลงช้างได้นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ย อ่ะอาจจะคิดค้นนะคะ ท่าทางหรือว่าจินตนาการสร้างสรรค์ท่าทางใหม่ๆขึ้นมานะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ สำหรับเพลงช้างนะคะ นักเรียนเนื้อร้องเนี่ยก็จะแต่งโดยคุณหญิงชิ้นนะคะ ศิลปะบรรเลงนั่นเองนะคะ ส่วนทำนองนะคะ ก็จะเป็นของพม่าเขวนั่นเองอ่ะเรามาดูเพลงช้างกันนะคะ ซึ่งเพลงนี้เด็กๆสามารถนะคะ ร้องนะคะตามคุณครูนะคะ หรือว่าร้องไปก่อนคุณครูได้เลยเนาะ อ่ะท่าทางช้างนะคะ นักเรียนเห็นรูปภาพเด็กผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาจะเอามือด้านหนึ่งนะคะ จับไว้ที่หูใช่ไหมคะ แล้วก็เอาแขนด้านหนึ่งเนี่ยยื่นออกมานะคะ แขนเขาจะคล้ายๆกับอะไรลูก เขาจะแทนลักษณะของงวงใช่ไหมคะ อ่ะเวลาทำก็จะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามือทำแบบนี้นะคะ โบกแบบนี้ ซึ่งนักเรียนบางคนเนี่ยก็ทราบแล้วนะคะ ว่าท่าทางนี้เป็นท่าทางของช้างนั่นเอง อ่ะเรามาดูนะคะ มาดูเนื้อเพลงกัน ช้างช้างช้าง หนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกมันยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เห็นไหมคะ อ่ะ ตอนสองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างา เขาก็จะเอาอะไรลูก เอามือนะคะ หรือว่าเอานิ้วชี้เนี่ยชูขึ้นมาสองข้างแบบนี้นะคะ แทนลักษณะของงวงช้างนั่นเองนะคะ ต่อมามีหูทำยังไงคะ อ่า เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เขาก็จะแบมือนะคะ ขึ้นมาสองข้างใช่ไหมลูก แทนลักษณะของหูของช้างนั่นเองนะคะ ซึ่งหูของช้างมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ เขาก็จะแทนแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะมีหู มีตาทำยังไงคะ เขาเอานิ้วนะคะ ชี้มาที่ตานะคะ อ่ะ มีหู มีตา แล้วก็หางยาวใช่ไหมคะ เราจะเอาอาแขนแล้วก็มือข้างหนึ่งนะคะ บุกไปข้างหลังนะคะ ด้านหลังของเราเนาะ แล้วก็จะเอามือข้างหนึ่งเนี่ย อ่ะ ยื่นลงไปข้างหน้านะคะ แล้วก็เอียงศีรษะเล็กน้อยนะคะ แทนท่าทางของช้างนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างเพลงนะคะ เด็กๆที่ใช้ประกอบการแสดงเกี่ยวกับสัตว์นะคะ ดังนั้นเด็กๆเนี่ยสามารถไปฝึกนะคะที่บ้านของตัวเองได้นะคะ หรือว่านักเรียนจะไปเปิดฟังเพลงนะคะใน YouTube แล้วก็สามารถคิดค้นท่าทางนะคะ แสดงประกอบได้เลย ต่อไปนะคะในหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างเพลงนะคะ ที่ใช้ประกอบการแสดงเกี่ยวกับสัตว์เช่นเดียวกันนะคะ เหมือนกับในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเมื่อกี้เลย ในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเมื่อกี้นะคะ จะเป็นเพลงช้างใช่ไหมคะ แต่ว่าในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบนี้นะคะ ก็จะเป็นเพลงเป็ดอาบน้ำนั่นเองนะคะ เด็กๆ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยเราก็เคยได้ยินนะคะ มาตั้งแต่สมัยเราเรียนอนุบาลแล้วนะคะ เหมือนกับเพลงช้างเลยเนาะ ซึ่งเพลงเป็ดอาบน้ำนะคะ ก็จะเป็นเนื้อเนื้อเพลงที่มีความสนุกสนานนะคะ แล้วก็มี อ่ะช่วงทำนองนะคะ เป็นคำที่คล้องจองกัน ซึ่งเราสามารถอ่ะจดจำเพลงนี้ได้ง่ายนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับนักเรียนอนุบาลเลยนะคะ เวลาที่เขาร้องเนี่ย เขาก็จะมีท่าทางนะคะ ประกอบด้วยนะคะ ซึ่งเนื้อร้องของเพลงเป็ดอาบน้ำเนี่ยนะคะ แล้วก็ทำนองเนี่ย ก็จะเป็นของคุณสุกรีนะคะ ไกรเลิศนั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาดูเนื้อเพลงนะคะ เป็ดอาบน้ำกันดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านเนื้อเพลงให้ฟังนะคะ อ่าเนื้อเพลงก็จะเป็นกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เห็นไหมคะนักเรียนแต่แต่ละวรรคของเนื้อเพลงนะคะเขาก็จะทำท่าทางประกอบด้วยนะคะ เช่นเป็ดอาบน้ำในคลองก็ทำท่าทางยังไงคะอ่ะเอามือทั้งสองข้างนะคะอ่ะงอไปด้านหลังใช่ไหมคะแล้วก็ทำท่าทางเลียนแบบขาของเป็ดนะคะอ่ะเด็กๆเคยสังเกตเห็นไหมคะเวลาที่เป็ดเวลาเขาเดินเนี่ยเขาจะเดินลักษณะยังไงเอ่ย อ่ะเขาจะเดินลักษณะช้าๆใช่ไหมคะเพราะว่าลักษณะเท้าของเขาเนี่ยค่อนข้างแบนนะคะต่อมานะคะตาก็จ้องแลมองก็ทำยังไงคะอ่ะเขายกมือขึ้นมานะคะข้างหนึ่งทำท่าจ้องมองแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่ามืออีกข้างหนึ่งของเขาเนี่ยก็จะไขว้หลังนะคะไว้ด้านหลังทำท่าเป็น อ่ะปีกของเป็ดนั่นเองนะคะ เพราะในคลองมีหอยปลาปูนะคะต่อมากาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคูนะคะเราก็ยังทำในท่าทางเดิมนะคะเป็นลักษณะท่าทางการเคลื่อนไหวของเป็ดนะคะตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลานะคะอันนี้ก็ทำลักษณะเดิมนะคะดังนั้นเพลงเป็ดอาบน้ำนะคะเด็กๆท่าทางที่ใช้ประกอบการแสดงเพลงนี้นะคะก็จะเป็นท่าทางที่เป็นท่าทางเดิมนะคะซ้ำๆนะคะซึ่งทำได้ไม่ยากเลยนะคะ อ่ะ สำหรับเนื้อหานี้นะคะเด็กๆในหัวข้อนี้ก็จะเป็นเนื้อหานะคะเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะของในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนั่นเองนะคะ อ่ะนักเรียนคะหลังจากที่เรานะคะเรียนรู้นะคะในหัวข้อสุดท้ายนะคะเรื่องของการแสดงประกอบเพลงที่เกี่ยวกับธรรมชาติและสัตว์ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันแต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะคุณนัทขอสรุปนะคะในเนื้อเรื่องในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนี้ก่อนนะคะสำหรับการสรุปนะคะเนื้อเรื่องเนี่ยในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งทั้งหมดเลยนะคะเขาบอกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบท่าทางต่างๆนะคะก็จะเป็นการฝึกการใช้อวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็น แขนนะคะขามือหรือว่าเท้านะคะให้ได้ใช้งานอย่างคล่องแคล่วนั่นเองนะคะรวมไปถึงการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบท่าทางต่างๆเนี่ยก็ยังช่วยส่งเสริมทักษะนะคะในด้านของความคิดแล้วก็จินตนาการต่างๆและยังทำให้ร่างกายของเรานะคะแข็งแรงอีกด้วยนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือสรุปความรู้นะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งทั้งหมดเลยนะคะอ่ะหลังจากเรานะคะได้เรียนรู้นะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะพื้นฐานไปทั้งหมดแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่เหลือกัน อ่ะเด็กๆคะเปิดนะคะแบบฝึกหัดเล่มของรูปหัวโขนหนุมานนะคะไปในหน้าที่ สี่สิบสาม ได้เลยนะคะซึ่งวันนี้คุณครูเฉลยมาให้นักเรียนแล้วนะคะนักเรียนสามารถเลือกตอบนะคะคำตอบแบบคุณนัทได้เลยนะคะ อ่ะใครเปิดหน้าที่ สี่สิบสาม แล้วนะคะอ่ะนักเรียนดูในหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะจะมีแบบฝึกหัดทั้งหมดสองหัวข้อใช่ไหมคะนั่นก็คือข้อ สี่ใหญ่แล้วก็ข้อห้าใหญ่นั่นเองนะคะสำหรับข้อสี่ใหญ่เนี่ยคำสั่งนะคะเขาให้นักเรียนเขียนชื่ออาชีพที่ชอบนะคะลงในกรอบสี่เหลี่ยมพร้อมทั้งบอกเหตุผลนะคะว่าทำไมนักเรียนเนี่ยถึงชอบอาชีพนั้นนะคะจากนั้นจะให้เด็กๆเนี่ยออกมาแสดงท่าทางนะคะเลียนแบบอาชีพนั้นที่หน้าชั้นเรียนนะคะที่จริงเนี่ยกิจกรรมในข้อสี่ใหญ่นะคะนักเรียนจะเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันในห้องเรียนนะคะแต่เนื่องจากว่านักเรียนเนี่ยยังไม่สะดวกนะคะมาเรียนแบบออนไซต์ที่โรงเรียนนะคะดังนั้นเนี่ยนักเรียนสามารถแสดงท่าทางนะคะเลียนแบบอาชีพที่นักเรียนเลือกเนี่ยที่บ้านได้เลยนะคะอ่ะเช่นตัวอย่างคำตอบที่คุณครูเติมมาให้ดูบรรทัดแรกนะคะเขาถามว่าอาชีพที่ฉันชอบคืออาชีพอะไรนะคะคุณครูยกตัวอย่างอาชีพตำรวจมาให้นะคะเราก็จะเขียนว่าอาชีพตำรวจนะคะต่อมาบรรทัดที่สองนะคะเขาถามถึงเหตุผลที่ชอบว่าทำไมเนี่ยเราถึงชอบอาชีพของตำรวจนะคะ อ่ะดูนะคะตัวอย่างคำตอบของคุณครู อ่ะเหตุผลที่ชอบนะคะก็เพราะจะได้จับโจรผู้ร้ายแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนนั่นเองนะคะนอกเหนือจากอาชีพนี้นะคะก็ยังมีอาชีพอื่นๆอีกมากมายเลยเด็กๆสามารถเลือกตอบนะคะตามความคิดของตัวเองได้เลยนะคะสำหรับตัวอย่างคำตอบนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างคำตอบที่คุณครูเนี่ยอ่ะนำมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนเฉยๆนะคะนักเรียนสามารถตอบนอกเหนือจากนี้ก็ได้หรือว่าจะตอบตามคุณครูก็ได้นะคะ ต่อมานะคะนักเรียนกิจกรรมข้อห้าใหญ่ด้านล่างนะคะสำหรับคำสั่งข้อห้าใหญ่ด้านล่างเนี่ยอ่ะเขาบอกว่าคุณครูเลือกเพลงที่เกี่ยวกับธรรมชาติหรือสัตว์นะคะมาหนึ่งเพลงเช่นเพลงเป็ดอาบน้ำเพลงกอไผ่หรือว่าเพลงช้างนะคะจากนั้นเนี่ยให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มกลุ่มละห้าคนนะคะร่วมกันคิดท่าทางประกอบเพลงแล้วออกมาแสดงหน้าชั้นเรียนนะคะและตอบคำถามอ่านักเรียนคะในกรณีที่นักเรียนเรียนออนไซต์นะคะสำหรับแบบฝึกหัดข้อห้าใหญ่เนี่ย คุณแนนนะคะจะให้เด็กๆเนี่ยอัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะมาส่งคุณครูนะคะให้เด็กๆเนี่ยเลือกเพลงมาหนึ่งเพลงนะคะจะเป็นเพลงเป็ดอาบน้ำเพลงกอไผ่หรือว่าเพลงช้างก็ได้ให้นักเรียนร้องเพลงนะคะแล้วก็ทำท่าทางประกอบเพลงนะคะโดยที่ให้ผู้ปกครองเนี่ยอัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ส่งมาให้คุณครูได้เลยนะคะ จากนั้นพอนักเรียนอัดเป็นคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมมาตอบคำถามนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างด้วยนะคะ ซึ่งคำถามคำถามแรกเลยเขาถามว่าเพลงที่แสดงท่าทางประกอบเนี่ยคือเพลงอะไรนะคะอ่ะคุณครูยกตัวอย่างเพลงมาให้นั่นก็คือเพลงเป็ดอาบน้ำนะคะ หรือว่าใครจะร้องเป็นเพลงช้างก็ได้นะคะ นักเรียนก็เติมว่าเพลงช้างลงไปนะคะ ต่อมาบรรทัดที่สอง นักเรียนรู้สึกอย่างไรที่ได้แสดงท่าทางประกอบเพลงนะคะ อันนี้ให้เด็กเนี่ยระบายสีนะคะ ลงไปในภาพของรูปภาพยิ้มหรือว่ารูปภาพของหน้าบูดนะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนระบายสีลงไปในภาพหน้ายิ้มเนี่ยก็แสดงว่านักเรียนสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินนะคะ กับกิจกรรมท่าทางประกอบเพลงนะคะ หรือว่าถ้านักเรียนระบายนะคะ ในภาพอ่าหน้าบูดนะคะ ภาพนี้เนี่ยก็แสดงว่านักเรียนเนี่ยไม่สนุกสนานนะคะ ในการทำกิจกรรมประกอบเพลงเลยนะคะ อันนี้สามารถเลือกตอบได้เลยนะคะ สำหรับในหน้าที่ สี่สิบสาม นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะนักเรียนเราก็จะเหลือแบบฝึกหัดอีกทั้งหมดสองหน้านะคะ นั่นก็คือแบบฝึกหัดในหน้าที่ สี่สิบห้า กับ สี่สิบหก นั่นเองนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้าที่ สี่สิบห้า กับ สี่สิบหก เนี่ยก็จะเป็นแบบทดสอบนะคะในการวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดนั่นเองนะคะ ซึ่งพวกเราเนี่ยเรียนรู้นะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายพื้นฐานมาหมดแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาทำแบบทดสอบนะคะว่านักเรียนเนี่ยได้รับความรู้นะคะมากน้อยเพียงใดเนาะ ซึ่งคำสั่งของเขานะคะ เขาให้นักเรียนเนี่ยใช้ดินสอนะคะ ระบายลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวงนั่นเองนะคะอ่ะ
มีกันหน่อย
จะมีทั้งหมดอ่ะสิบข้อนะคะนักเรียน อ่ะสำหรับแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ สี่สิบห้า กับ สี่สิบหก นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ดังนั้นนะคะ ชั่วโมงนี้คุณครูจะยังไม่เฉลยนะคะ นักเรียน เดี๋ยวจะมาเฉลยนะคะสำหรับอ่ะแบบทดสอบนะคะ ทั้ง สิบ ข้อนะคะ ในครั้งหน้าเนาะ ดังนั้นนะคะ แบบฝึกหัดทั้ง สิบ ข้อนี้นะคะ นักเรียนต้องอ่ะลองทำด้วยตัวเองก่อนนะคะ เพื่อวัดผลการเรียนรู้นะคะ ว่านักเรียนเนี่ยอ่ะมีความรู้นะคะจากในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเนี่ยมากน้อยเพียงใดนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟังนะคะ ทั้งหมด สิบ ข้อเลยเนาะอ่ะโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อใดเป็นการเคลื่อนไหวเลียนแบบธรรมชาติ หนึ่ง หมอ สอง ลมพัดแรง สาม เล่นเปียโน อ่ะเลือกตอบได้เลยนะคะ ต่อมาข้อที่สอง การทำท่าทางงวง เป็นการเคลื่อนไหวเลียนแบบสิ่งใด การทำท่าทางงวง เป็นการเคลื่อนไหวเลียนแบบสิ่งใด หนึ่ง คน สอง สัตว์ สาม สิ่งของ ข้อสามนะคะ กางแขนสองข้าง หักข้อมือยกขึ้นลงพร้อมกัน เป็นการเลียนแบบท่าทางของสัตว์ชนิดใด หนึ่ง นก สอง ปลา สาม สุนัข อ่าเลือกตอบได้เลยนะคะนักเรียน ระบายลงไปในวงกลมนะคะ ข้อที่นักเรียนคิดว่าถูกต้องนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ การเลียนแบบสัตว์ชนิดใดต้องแสดงท่าทางกระโดด หนึ่ง กุ้ง สอง จิงโจ้ สาม แมว ต่อไปค่ะ ข้อห้านะคะ ในหน้าที่สี่สิบหกนะคะ นกเคลื่อนไหวอย่างไร หนึ่ง เลื้อย สอง ว่าย สาม บิน อ่ะ ต่อมาค่ะ ข้อหกค่ะ สัตว์ชนิดใดเคลื่อนไหวร่างกายคล้ายสุนัข หนึ่ง ม้า สอง กบ สาม ปลา ข้อเจ็ดค่ะ การแสดงท่าทางเลียนแบบถีบจักรยาน ใช้อวัยวะส่วนใดบ้าง การแสดงท่าทางเลียนแบบการถีบจักรยาน ใช้อวัยวะส่วนใดบ้าง หนึ่ง มือกับเข่า สอง คอกับเข่า สาม แขนขาและมือ ข้อแปดค่ะ ยืนตรงมือถือเข็มฉีดยา เป็นการเลียนแบบใคร ยืนตรงมือถือเข็มฉีดยา เป็นการเลียนแบบใคร หนึ่ง นักมายากล สอง พยาบาล สาม นักร้อง ข้อเก้าค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งต่างๆ เป็นการฝึกทักษะด้านใด การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งต่างๆ เป็นการฝึกทักษะด้านใด หนึ่ง ความคิดสร้างสรรค์ สอง ความเข้มแข็ง สาม ความอดทน อ่ะ ข้อสุดท้ายของเรานะคะ ข้อที่สิบ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบท่าทางต่างๆ มีประโยชน์อย่างไร การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบท่าทางต่างๆ มีประโยชน์อย่างไร หนึ่ง ทำให้ไม่เจ็บป่วย สอง ทำให้มีรูปร่างสูงขึ้น สาม ทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว อ่านักเรียนลองทำดูนะคะ สำหรับแบบทดสอบของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ เด็กๆ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็หมดเวลานะคะ ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ของคุณแนทแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ทำเนี่ย ก็จะมีทั้งหมด สาม หน้านะคะ นั่นก็คือหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ หน้าที่ สี่สิบห้า แล้วก็หน้าที่ สี่สิบหก นั่นเองนะคะอ่ะเด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวนะคะของครูประจำชั้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์แล้วนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ
J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.